อยู่นี่เองเหรอ <laughs> แก สมควรตาย
พุ่ม <laughs> ปิ้งปังไอ้เวรตุ้ม ก็อีกแค่มหาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไม่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้หรอก มหาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็แข็งแกร่งเท่านี้แหละ <laughs> ตุ้มบ้าตุ้มตุ้มบ้า ไปที่ตามัน ไปที่ท้องไปมันไปมัน ให้มันยับ <laughs> เจ้ามหาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ชั่วช้ากล้าดียังไงมาทำข้านะเอ้ นี่เป็นคำสั่งของนายท่าน หากว่าเจ้าไม่อยากตาย ก็จงยอมจำนนต่อนายท่านของข้าซะเถอะ ทำดีมาก ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างเหมาะสม <laughs> ลงไป ต่อไปข้าจะจัดการเอง ปึ้ง ไอ้บ้าเอ้ย คงจะฆ่าคนของราชสำนักดาราจริงๆเหรอเนี่ย เอ้ตุ้ม ช่องว่างมิติแต่ยังเป็นระดับปรมาจารย์ เอ้ วันนี้มันวันอะไรเนี่ยทำไมถึงมีคนมาที่นี่ไม่หยุดไม่หย่อนนะ เอ๊ะ ข้ารอดแล้ว เอ๊ ศัตรูเจ้า จะกล่าวเช่นใดดีล่ะ จะกล่าวเช่นไรดีล่ะ จะว่าเป็นศัตรูก็ไม่เชิง แต่ว่าแดนดาราแห่งนี้ไม่เพียงแค่มีที่สามารถ แต่ว่าเป็นศัตรูก็ไม่เชิง แต่ว่าแดนดาราแห่งนี้มีเพียงแค่เขาที่สามารถยกเลิกจิตวิชาหัวมิติของข้าได้ เขาทำสำเร็จไหมอ่ะ ฟึง ตีอูอีผู้โสลี